เหรียญสองบาทกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเหรียญ ยี่สิบ บาท กาญจนาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ย คุณรู้ไหมว่าผมไปเจอกับตานะฮะสองเหรียญ ซื้อกันในราคา สี่แสน บาท มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญคู่นี้กันครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
ก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมก็มาคุยกับ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของของสะสมต่างๆครับนะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะเรื่องของธนบัตรเงินตราโบราณของเก่าของหายากอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าของเหล่านี้นะครับนอกจากผมจะให้ข้อมูลทุกท่านไปแล้วคือผมรับซื้อซื้อมาแลกเปลี่ยนขายไปอะไรอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะถ้าคุณจะขายของให้กับผมศึกษาข้อมูลก่อนผมยืนยันว่าอะไรที่ผมประกาศรับซื้อนั้นนะครับผมรับซื้อจริงๆครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
แล้วคุณก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางผมนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับแอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์นะครับศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สามนะครับซึ่งร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับก่อนใครจะส่งอะไรเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องส่งภาพมาประเมินราคาก่อนดูข้อมูลให้ชัวร์ดูข้อมูลให้เป๊ะดูให้เรียบร้อยศึกษากันก่อนแล้วนะครับค่อยติดต่อมาแล้วผมยืนยันว่านะครับผมยืนยันว่าผมรับซื้อจริงๆอะไรที่ผมประกาศรับซื้อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญสองบาทกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็เหรียญยี่สิบกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับนะเหรียญรุ่นนี้นะครับนะคือมันมีช่วงหนึ่งนั้นที่ผมไปงานประมูลที่กรุงเทพปรากฏว่าผมก็ไปเจอนะฮะเหรียญสองเหรียญเนี่ยวางอยู่คู่กันนะตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะไม่ได้สนใจอะไรนะครับแล้วก็ผมก็นะเจ้าของเจ้าของเหรียญก็คือร้าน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 ขายเหรียญร้านหนึ่งเนี่ยนะเขาบอกว่า ถามว่าผมมาสนใจไหมคู่เนี่ยนะคู่เนี่ยราคาเหรียญหนึ่งประมาณ สี่แสน บาทผมตกใจมากเฮ้ยกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อย นะปี สองพันห้าร้อยสาม สิบเก้า คู่นี้สี่แสนบาทเลยเหรอมีอะไรพิเศษทำไมถึงได้แพงขนาดนั้นแล้วผมก็ไปไปมองดูใกล้ๆมองดูใกล้ๆนะตอนแรกนะครับผมไม่ได้สนใจเลยผมมองดูไกลๆเนาะผมก็เห็นสีออกเหลืองๆเนี่ยออกเหลืองๆทองๆอะไรอย่างนี้แหละผมก็เฮ้ยมันก็เหมือนนะเหรียญที่มีนะคราบนิกเกิลอะไรธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอนะผมหยิบขึ้นมาไปดูใกล้ๆนะหยิบขึ้นมาไปดูใกล้ๆเหรียญสองบาทกาญจนาภิเษกกับเหรียญยี่สิบนั้นครับเป็นเหรียญสีทอง นะที่ผมเจอคือกลายเป็นเหรียญสีทอง เป็นเหรียญสีทองนะเหรียญสีทองคือปกติเนี่ยเหรียญสีทองเนี่ยนะผมจะเจอนะที่เป็นเนื้อทองคำเนี่ยจะต้องเป็นนะจะต้องเป็นนะเหรียญนะหน้าเหรียญพันห้าหน้าสามพันหน้าเหรียญหกพันถึงจะเป็นเนื้อทองคำแต่เนี่ยเราไปเจอเหรียญสองและเหรียญยี่สิบบาทเป็นเนื้อทองคำ ผมก็คือแบบโอ้โหนะ มันมีจริงเหรอ นะมันเป็นงานชุบหรอตอนแรกผมคิดในใจว่านะเหรียญรุ่นนี้เป็นงานชุบหรือเปล่านะก็เลยนะลองไปนะจับจับดูลองไปยกดูก็คือเหรียญนะมีความหน่วงคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเอาเหรียญสองบาทแบบนี้แล้วคุณเอามาชุบพอเอามาชุบแล้วผมมาจับเนี่ยผมจะรู้เลยว่าไม่ใช่ทองแต่เหรียญนั้นนะผมไปจับดูนะครับมีความหนัก มีความหนักนะเป็นเหรียญทองนะเป็นเหรียญทองจริงๆเลยนะฮะสำหรับนะตัวที่เป็นตัวที่เป็นสองบาทเนี่ยผมผมจำไม่ได้นะว่าน่าน่าจะหนักเท่าไหร่นะน่าจะหนักอยู่ราวๆประมาณนะอาจจะนะถ้าไม่ห้าสิบตังค์ก็บาทหนึ่งอ่ะนะแต่ว่าอย่างเหรียญที่เป็นตัวนะยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยน่าจะหนักประมาณสามสิบกรัมคือเอ่อสองบาทสองบาทเพราะฉะนั้นเฉพาะน้ำหนักทองเนี่ย น้ำหนักทองอ่ะอยู่ที่ประมาณนะหนึ่งแสนละนะเราๆเกือบเกือบแสนแล้วกันนะทีนี้นะครับทางเจ้าของเหรียญเนี่ยพ่อค้าเนี่ยเขาก็บอกกับผมว่าคุณหนุ่มเคยเห็นไหม ผมก็เลยนะเอามาดูแล้วผมก็มาส่องนะผมผมก็พยายามส่องดูคือเหรียญกาญจนาภิเษกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคุ้นตาผมมากผมก็เลยส่องดูลวดลายชัดเป๊ะมากคือแน่นอนอ่ะเป็นเหรียญเป็นเหรียญทองคำแน่นอนเป็นเหรียญทองคำเป็นทองคำแน่นอนแต่เป็นนะสองบาทกับยี่สิบบาทคือผมก็ผมก็นะคิดอยู่ในใจว่านะราคาเขาก็เปิดราคามาเท่านั้นเท่านี้ผมยังคิดอยู่ในใจว่าเออเอาไงดีนะซึ่งราคารู้ไหมราคาอะไรสี่แสน คู่นี้สี่แสน หูราคาสี่แสนผมคิดในใจว่า ถ้าเราต่อราคาหรืออะไรเงี้ยนะสักประมาณอย่างสามแสน สามแสนห้าเนี่ย จะได้หรือเปล่านะก็ผมก็ไม่เคยเห็นแล้วผมผมไม่เคยเห็นนะแล้วพ่อค้าก็บอกว่าเคยเจอกันแค่เนี่ยนะแค่แค่คู่เดียวเพราะฉะนั้นนะครับนะเหรียญอันเนี้ยนะครับนะตอนแรกนะครับนะก็นะสันนิษฐานหลายคนสันนิษฐานว่าเฮ้ยเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ หรือเปล่าแต่อย่างก็มีข้อมูลเดี๋ยวนี้มันมีข้อมูลออกมาหลายอย่างนะนอกเหนือจากคำว่าการเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ คือเหรียญสั่งทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็เขาบอกว่ามีอะไรมากกว่านั้นเพราะว่าเนี่ยเหรียญเดี๋ยวนี้มีเหรียญพิเศษนะตั้งแต่ผมนะได้นะเข้าไปเป็นกรรมการสมาคมเหรียญ นะที่ระลึกแห่งประเทศไทยเนี่ยผมได้รู้ข้อมูลหลายอย่างว่านะเหรียญนะอะไรต่างๆเนี่ยนะมีการทำออกมาพิเศษ พิเศษมอบให้บุคคลสำคัญเออนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมีมอบทำเป็นแผงเป็นอะไรอะไรออกมาแล้วก็มีการผลิตภาพมีหลุดออกมาความจริงแผงเหรียญปัจจุบันผมรู้เกี่ยวกับเรื่องของแผงเหรียญด้วยแผงเหรียญบางเหรียญหลายคนถ้ารู้เนี่ยคุณจะอึ้งมากนะผมโคตรพลาดเลยนะผมผมเคยขายแผงแผงเหรียญแผงหนึ่งอ่ะผมเคยขายไปอ่ะไม่กี่ร้อยแต่ผมมารู้ทีหลังว่าโอ้โหนะผมมีโอกาสลุ้นเงินแสนจากแผงเหรียญนั้นเลยนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ขอบอกแล้วกันขอเวลาไปไล่ซื้อไปไล่เก็บครับสักสักหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมานะแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนะขอโอกาสผมก่อนนะรู้ก่อนรวยก่อนนั่นแหละนะฮะแต่เรื่องนี้นะกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยถ้าคนเห็นสีทองเนี่ยนะบางทีนะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเหรียญชุบหรือเปล่าหรืออะไรคุณบอกเลยนะไม่แน่นะถ้าคุณเจอเหรียญสีทองนะเหรียญทองเหรียญทองนะซึ่งมันเป็นทองผสมทองผสมบางทีอาจจะไม่เหลืองจ๋าอาจจะเหลืองอ่อนๆนะเห็นทองทองเห็นอะไรเล็กน้อยนะลองดูให้ดีถ้า น้ำหนักรู้สึกหน่วงๆผิดปกติหนักกว่าปกติผมบอกเลยว่าเหรียญมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นเนื้อทองคำแท้ๆไม่ใช่งานชุบซึ่งนะผมตอนนี้คือหลายอย่างนี่ผมเปิดโลกมากนะจากที่ผมไม่เคยไม่เคยเห็นหลายอย่างผมไม่เคยเห็นแล้วสุดท้ายผมก็ตอนนี้ผมได้เห็นผมได้เห็นแล้วผมก็พยายามที่จะเอาข้อมูลนะข้อมูลนะครับมาแบ่งปัน เอฟ ซี ร้านสะสมให้นะให้ เอฟ ซี ของร้านปาหนันเนี่ยนะให้มีโอกาสได้ทราบกันเกี่ยวกับเรื่องของนะสองบาทกาญจนาและยี่สิบบาทกาญจนาครับซึ่งเป็นเนื้อทองคำเป็นเนื้อทองคำจริงๆนะใครมีแบบเนี้ยนะ ถ้าเป็นนิกเกิลสองบาทนิกเกิลยี่สิบบาทนิกเกิลไม่ต้องเสนอมานะนะถ้าคุณมีไม่ต้องเสนอมาเพราะราคาถูกมากนะสองบาทเล่นกันเท่าไหร่ไม่เกินห้าสิบหรอกสวยๆไม่เกินห้าสิบปัจจุบันนะฮะ อ่านั่นแหละนะกลายเป็นว่าคือตอนนี้มันมีการค้นพบใหม่เอาเป็นว่าโอ้โหแม่งโคตรแบบตะลึงมากอ่ะเปิดโลกอ่ะเปิดโลก โอ้ผมได้เห็นอะไรแบบหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นติดตามผมให้ดีนะคุณมีโอกาสแบบนะรวยนะมีโอกาสมากกว่าเดิมเยอะเลยนะจากที่นะปันนะครับ นะกรรมการสมาคมนะสมาคมนะเหรียญที่ระลึกแห่ง ทำให้เราได้ ข้อมูลหลายอย่างที่นะนะนักสะสมอาวุโส มาเขาให้ข้อมูลเรามานะข้อมูลลับๆอะไรต่างที่ไปไม่รู้พ่อค้าอะไรทั่วไปหลายคนอะไรไม่รู้เนี่ยผมก็มีโอกาสได้รู้กับเขาแล้วนะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรรับซื้อคุณสามารถติดต่อเข้ามาตรงนี้ได้เลย นะไลน์แอดมานั้นแปดแปดโทรศัพท์ศูนย์ห้าสี่ศูนย์หกเจ็ดสาม เข้ามาส่งเข้ามาก่อนส่งภาพเข้ามา ให้นะให้แอดมิน นะเขาได้นะทำการสอบก่อนนะว่าเป็นนะตามแบบที่เรารับซื้อหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ข้อมูลรหัสแอดมินไปนะครับนะเพื่อจะได้ ใจตกลงราคาให้เรียบร้อยก่อน